ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Defense Zone สาม หรือโซนป้องกัน สาม นะครับผม ไม่นี่ไม่ถึงภาคสามนะครับผม โอเคครับสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องผมเลยนะครับผม ก็พร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มกันเลย คือเมื่อกี้นี้ผม เล่นไปแล้วครับ แต่ว่าไฟล์อัดของผมเมื่อกี้นี้มีปัญหานะครับเลยต้องมาอัดใหม่นะฮะ ใน คลิปนี้นะครับ เราจะเล่น mission one หรือก็ด่านที่หนึ่งนะครับผม ความ ความยากขอเป็นอ่า แบบง่ายนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเล่น normal ไปแล้ว แล้วมันมีปัญหาไง ผมเลยขอแบบอ่ะเอาให้ทุกคนดูด่านแรกก่อนเป็นที่แรกแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป เรามาเล่น normal ในด่านที่สองหรือไม่อาจจะเล่นเป็น hard ก็ได้ นะฮะโอเคครับ เมื่อกี้มีโฆษณา โอเคครับ เริ่มเริ่มต้นมาเราควรทำ สิ่งนี้ก่อนฮะ เราควรสร้างป้อมปืนตรงนี้ก่อน แล้วก็
Construction complete.
โอเค เรา สร้าง missile ไว้ตรงนี้ แล้วก็ next wave มา
Construction complete.
แล้วก็รอมันเดินมาครับ อ่าพอเป็นโหมดง่ายแล้วมันเดินมันเหมือนกับมัน มันบางมันบางบางเยอะเลยนะ เมื่อกี้มันหนามากครับ โอเคแล้วเราก็มาตรงนี้
Construction complete.
โอเค
Next wave, next wave.
โอเคครับ แล้วทุกคนนะครับ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาทุกคนไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนมาบ้างครับผม แต่ผมแนะนำว่าอย่าไปจะดีกว่านะฮะ ช่วงนี้โอไมครอนมาใช่ไหมน่ากลัวมากเลย อยู่บ้านแล้วดูช่องผมดีกว่า รับรองถึงจะปวดหัวแต่ก็สนุกครับผม ฮึบ
Next wave.
เอ่ อ เห็นไหม ผมจะไว้ตรงนี้
Construction complete.
เราควรเอาไว้ตรงนี้
Construction complete.
ช่วงแรกๆเรา เราปล่อยผ่านเรื่อยๆได้อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอ รอในช่วงที่ประมาณเฟสที่ห้าขึ้นไปอะครับ มันจะแบบเริ่มเริ่มยากขึ้น หาจุดวาง
Construction complete.
ภาพในเกมนี้นะครับ ผมเห็นแล้วผมนึกถึงไอ้
Next wave.
เกมยูริอ่ะ มีใครเห็นแล้วนึกถึงยูริเหมือนผมอ่ะ
Upgrade.
รู้สึกมันเหมือนเกมยูริอ่ะ <laughs> ภาพมันคล้ายๆกันนะ แต่ว่ายูริจะมีความเออเป็น
Upgrade complete.
เป็น สอง ดี เราไปตรงนี้กัน โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเอา missile ไปตรงนี้
Construction complete. Upgrade. Upgrade complete.
โอเค แล้วรอครับผมทีนี้รอรอให้เงินเราขึ้นถึงห้าสิบแล้วเราจะเอา missile วางตรงนี้
Next wave, next wave.
โอเค quest ต่อไปจะเป็นรถผมจำได้ เพราะเมื่อกี้ผมเล่นแล้วแล้ว <laughs> อุ้ย missile สอง สองลูกจบเลยเหรอ
Construction complete. Upgrade.
เดี๋ยวครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา missile วางตรงนี้อีก
Upgrade complete.
เริ่ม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 ถึกขึ้นแล้ว เริ่มหนาขึ้นแล้ว
Next wave. Construction complete.
ช่วงนี้เราหาเกมเล่นยากมากเลยนะ เพราะว่าเกมใหม่ๆมัน มันไม่ค่อยสนุกนะผมสำหรับผมแล้วเกมใหม่ตอนนี้มันไม่ค่อยสนุก หรือเพื่อนๆนะครับ มีเกมใหม่ๆมาก็แนะนำกันได้นะ ผมผมอยากให้เพื่อนๆแนะนำเกมมาเพื่อจะแบบเอาเกมมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันอะฟังไม่ผิด
Construct Hellfire.
โอเคแล้วเดี๋ยวก็เอา missile วางตรงนี้
Construction complete.
แล้วก็เอา ป้อมปืนกลวางตรงนี้
Construction complete. Hellfire.
แล้วเราก็เอา missile วางตรงนี้
Construction complete. Construction complete.
เกมนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมันเป็นเกม เก่าเกมใหม่
Next wave.
แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ ในในมุมมองผมคือมันภาพสวยดี ภาพมันค่อนข้างจะโอเค
Construction complete. Construction complete.
โอเคเป็นรถรถจะรถจะหนาขึ้น เดี๋ยวเราเราเราวางก่อน
Construction complete. Upgrade.
เดี๋ยว
Upgrade complete.
เดี๋ยวข้างล่างผมจะวางเป็น missile ทั้งหมดเลย ขอ เดี๋ยวโซนตรงนี้จะเอาเป็น missile วางเรียงเลย
Construction complete. Next wave, next wave.
ขออีกหนึ่งดอลลาร์ไม่ได้เหรอเนาะโอเค คือเราจะเอา missile ครับวางรอบตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นปืนกลนะวางซ้อนกับซ้อนกันนิดนึง
Construction complete. Hellfire. Upgrade. Upgrade complete.
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเอา missile ดีกว่า รอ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 เขาจริงเลยนี่นี่เดี๋ยวเราก็จะ missile วางให้รอบเลย
Construction complete.
อืมมีแปด มีแปดดอลลาร์ไม่พอ
Construction next wave. Hellfire. Hellfire.
ตอนนี้ตอนนี้ฐานเราเริ่ม easy นะ เราเริ่มแบบ easy แล้วแข็งแข็งมากบอกเลยฐานเราแข็งมากปืนเราแรงมากปืนผมผมยังไม่อัปเกรดนะ ผมจะเอา missile วางตรงนี้ก่อน
Hellfire.
ได้อีกอ่ะ โอ้โห โอ้แล้วมันจะเหลืออะไรเนี่ยตรงเนี้ย
Construction complete. Upgrade. Upgrade complete. Upgrade. Upgrade.
โอเคฐานเยอะมาก
Upgrade complete. Upgrade. Upgrade complete.
ฐานเราพื้นที่เลยนะตอนนี้
Upgrade complete. Construction upgrade. Upgrade. Next wave. Next wave. Upgrade. Hellfire. Hellfire. Upgrade complete.
เสียงมันทำให้ผมนึกถึงไอ้ยูริมากเลยนะ เสียงมันแบบ โอ้ยยังไงไม่รู้อะอธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันนึกถึงยูริอ่ะ ทำให้นึกถึงแบบเกมยูริเลยอ่ะ อ่ายังไม่พอแต่ขอ วางตรงนี้ก่อน ไม่ถึง
Construction complete. Upgrade. Next wave. Upgrade complete.
โอ้โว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 ้ แล้วก็เอา missile
Construction complete. Upgrade.
คือ missile ยิงช้านะครับแต่ว่าชัวร์
Upgrade complete. Construction complete. Upgrade. Construction complete. Upgrade. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade. Upgrade complete. Construction complete.
คืออันนี้จะไม่มีก็ไม่ได้ไง
Cons upgrade. Hellfire. Hellfire. Upgrade and Hellfire. Hellfire.
Hellfire. Upgrade. Upgrade. Upgrade complete.
โอเค quest ต่อ ไป
Next, next wave. Upgrade complete. Hellfire. Hellfire. Hellfire.
โอเคครับด้านบนเราโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่าเดี๋ยวนะ มาลงแถวด้านล่างบ้างเพราะว่าเดี๋ยว
Construction complete.
เดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวอะไรเล็ดลอดมาได้เดี๋ยวเราจะป้องกันไม่ทันนะ
Construction complete. Upgrade.
ก็คือด้านบนเราโอเคแล้วถ้าผมเรามา
Hellfire.
มาสร้างด้านล่างแทนทีนี้
Upgrade complete. Hellfire. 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 Hellfire.
ตอนนี้โอ้ผมวางไปแล้ววะโอ้โอ้ผมว่าผมไม่มีที่วางอันนี้อีกแน่เลย
Construction complete.
คือมี
Construction complete. Upgrade. Upgrade. Upgrade complete. Up next wave, Hellfire.
นี้เราก็อาจจะยืนคนมาเยอะมากผมว่าจะมี
Serve soul.
โอ้เป็นได้แค่อันอันเดียวจริงๆว่ะ
Construction complete. Construction complete.
หาที่วางไม่ได้ละที่วางหาได้ที่วางเพิ่ม
Construction complete. Upgrade. Upgrade.
Upgrade. Upgrade. Upgrade. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete.
ได้ไหม
Construction complete.
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็เหลือแค่อัปเกรดละ
Upgrade. Upgrade. Hellfire. Upgrade complete. Hellfire. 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 Upgrade Hellfire. Hellfire. Hellfire.
ฐานเราโหดมากเลยนะ
Hellfire. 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 Upgrade. Upgrade. Upgrade complete. Next wave.
โอเคครับ เป็น quest สุดท้ายละ
Upgrade complete.
อ๋อ ไม่ใช่ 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 เป็น quest ที่รองสุดท้ายครับผมนึกว่า quest สุดท้าย คือ คือแค่จะผ่านด่านนี้มามันก็จะผ่านไม่ได้แล้วอะ โหดขนาดนี้งั้นเลยเหรอ
Upgrade. Hellfire. Upgrade complete.
คือผมไม่สามารถวางได้แล้วไงหมดแล้วหมดที่วางแล้ว คือ คือแค่มาตรงนี้อ่ะ มันยังมายากเลยครับ
Upgrade. Upgrade.
เริ่มเริ่มจะมาง่ายแล้วว่ะ
Upgrade com upgrade. Upgrade complete. Hellfire. Upgrade complete. Upgrade. Upgrade complete. Upgrade complete.
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ
Hellfire. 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 Hellfire.
โอเคเรามาอัปเกรดตรงนี้
Next wave.
ไม่ไม่ได้
Upgrade.
เหลือเป็นรถใหญ่คันเดียวแล้ว คันนี้ครับจะถึกมากเลยนะครับ เรามารอดูกันอยู่ว่า ฐานเราจะโอเคไหม
Upgrade complete.
ฐานเราจะรอดจากการ มาหาคันนี้ไหมเพราะคันนี้ถึกมากเลยนะ ไม่คุ้มกับการขายเลยอะ
Hellfire. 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 Hellfire.
ไม่มีเปอร์เซ็นต์รอดสูงว่ะ
Hellfire. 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 Hellfire.
โอ้โอ้มีเปอร์เซ็นต์รอดรอดสูงมาก อ่ามันรอดว่ะ <laughs> มันรอดวะเฮ้ยมันรอดไปได้ยังไงวะ อะไรวะเนี่ยมันรอดไปเฉยเลยอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องเราด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ